สวัสดีครับคุณอุดมรักษ์สวัสดีคุณพิเชษและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับใกล้จะถึงฤดูหนาวแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ยังมีฝนได้อยู่นะครับส่วนมากก็จะมีทาง ตอนล่างของจังหวัด ตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไม่มีฝนตกในสถานีอุตุนิยมที่แสดงตรงนี้นะครับฝนตก ในระดับ 0.0 มิลลิเมตรนะครับแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังมีฝนได้อยู่นะครับเมื่อวานก็จะตกที่จังหวัด บุรีรัมย์แล้วก็จังหวัดนครราชสีมานะครับแต่ไม่ตกในสถานี อุตุนิยมวิทยานะครับ สำหรับปัจจัยที่ทำให้เกิดลักษณะอากาศในวันนี้อันเนื่องมาจากมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับ กำลังอ่อนนะครับปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้นะครับซึ่งจะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีหมอกในตอนเช้านะครับแล้วก็มีลมตะวันออกพัดความชื้นนะครับจากทะเลจีนใต้มาที่บริเวณทาง ภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับซึ่งจะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราจะมีฝนตกได้บางพื้นที่ประมาณ 10-20% ของพื้นที่ได้ในวันนี้นะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีเมฆค่อนข้างโปร่งนะเมฆส่วนมากก็จะอยู่ทาง จังหวัดอุบลราชธานีเป็นในเวลานี้นะครับเมฆส่วนมากอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สำหรับวันนี้โอกาสเกิดฝนนะครับส่วนมากก็จะอยู่ทางตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับบริเวณ จังหวัดนครราชสีมา ตอนล่างนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกในวันนี้มากที่สุด ในช่วงนี้นะครับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่นะครับส่วนมากก็จะอยู่ทางตอนล่างของจังหวัดนครราชสีมานะครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 22-26 องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดจะอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียสนะครับ ช่วงนี้เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังมีอากาศ เย็นในตอนเช้าได้อยู่นะครับและมีโอกาสเกิดฝนในช่วงเย็นๆนะครับโดยเฉพาะทางตอนล่างของจังหวัดนครราชสีมาในวันนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนตกได้ บางพื้นที่นะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ